เดี๋ยววันนี้จะสาธิตการวาดดอก Lily of the Valley นะคะ เลือกดอกชอบฟอร์มของดอกนี้ เนี่ยค่ะ ชอบฟอร์มของดอกนี้ แต่ชอบใบ ชอบใบของอันต้นข้างๆ นะคะ คือใบอันนี้มันทรงมันสวยดีเหมาะกับการวาด เพราะว่ากระดาษที่เตรียมไว้เป็นไซส์นี้นะคะ อันนี้คือเดี๋ยวจะวาด ก็ตั้งใจว่าจะวาดไปเรื่อยๆนะคะ ในเล่มนี้ เล่มนี้ซื้อมาจากของ Full Stop นะคะ ก็จะเดี๋ยวหน้าแรกก็จะเป็นเหมือนหน้ารองปกนะคะ จะเว้นไว้หนึ่งหน้า เราก็มาสเก็ตที่หน้านี้ เดี๋ยวจะมาดูว่าเว้นไว้เพื่ออะไรนะคะ ใช้ดินสอ เอช บี ธรรมดาในการร่างภาพนะคะ ก็กำหนดเส้นที่เป็นแนวโค้ง คือฟอร์มของอันนี้มันเห็นความโค้งของก้านสวยดีนะคะ ก็กำหนดขึ้นมาก่อน ปึ๊บ นะคะ แล้วก็มีใบ แล้วใบอีกใบหนึ่ง แล้วก็มี ทีนี้เราอยากจะมี อยากมีดอกเล็ก คือบางอันมันจะมีดอกตุมๆ นี่ค่ะ ก็ใส่นะคะ ตูมมาก ตูมน้อย ปึ๊บ แล้วค่อยมาเป็นอันที่ห้อยลงมาอ๋อ ลืมไป <laughs> ว่าเราจะอันนี้ล่างชัดๆ เอาใหม่เขียนเข้มๆนะคะ ก็ใส่โค้งๆ ถีบไปนิดนึง อีกสักช่อแล้วกัน รู้สึกมันโล่งไป นะคะ ก็เดี๋ยว copy จากช่อนี้ นะคะ ก็ได้รูปทรงแล้วคราวนี้ก็มาใส่รายละเอียดของตัวดอก เพราะฉะนั้นคือดอกข้างบนมันยังบานไม่มากนะคะ มันก็จะ ทรงดอกก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ แล้วดอกข้างล่างพอมันบานมากขึ้น กลีบที่มันแยกมาค่ะ มันก็เลยงอขึ้น นะคะ ตัวตุ้มดอก อันนี้ แล้วก็ถ้าดอกตูมก็จะแบบ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าจะแบ่งกลีบก็ใส่เป็นวงรี แล้วก็มี นะคะ ดอกข้างล่างก็จะ แหลมกว่าข้างบนนิดนึง แล้วก็ใบ เราก็ใส่ รายละเอียด นะคะ พออันนี้ตั้งตรงๆแล้วอันนี้ขีดเอียงๆมันก็จะได้เส้นที่ เอ่อ เส้นที่ไม่ไม่แข็งมาก ทีนี้พอตอนพอตอนวาดดอกคราวนี้เราไม่เราไม่ใส่ก้านก่อนตอนวาดตอนสเก็ตเราวาดก้าน แต่ตอนที่จะเริ่มลงมือ draft เนี่ยค่ะก็ใส่ดอก เดี๋ยวนะคะ มองไม่เห็น ขอเพิ่มสีเข้มๆ โอเค อย่างนี้ค่อยเห็นชัดหน่อย การใช้ใช้เส้นจุดนะคะ มันก็จะช่วยทำให้ภาพดูไม่แข็งจนเกินไป นี่นะคะ ก็เรียบร้อยสำหรับ Lily of the Valley ค่ะ